ควิซเกี่ยวกับเรื่องของพรบส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 นะครับ จากนั้นก็จะเป็นการบรรยายในเรื่องของร่างหลักสูตรนะครับ เราอาจจะขึ้น ร่างหลักสูตรเพราะว่าท่านสนมี นะครับ อาจจะมีการสลับปรับเปลี่ยนเล็กน้อยอาจจะควิซหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของหลักสูตรนะครับร่างของหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2566 นะครับ จากนั้นในช่วงเวลาประมาณ 10:30 น.นะครับ จะเป็นการ ชี้แจงการใช้งานระบบการช่วยเหลือผู้เรียนของ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งพัฒนาไปแล้ว 3 แอปพลิเคชันกับ 1 แพลตฟอร์มนะครับ ก็จะ run เวลาไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะดูความเหมาะสมของกิจกรรม แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมนะครับ ยืดหยุ่นตามอาจจะ run กิจกรรมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถึงเวลา 12 นาฬิกานะครับ เราจะ รับประทานอาหารกลางวันเป็น Account หนึ่ง user ที่จะเมื่อนักศึกษาแต่ละเมื่อคุณครูแต่ละท่านตรวจเช็คข้อมูลของนักศึกษาเก่า
สนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และการเรียนรู้ในรูปแบบอื่น ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงใหม่ดำเนินโครงการพัฒนาระบบช่วยเหลือศึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ดังนี้ Digital Learning Platform แอปพลิเคชันที่รวบรวมคลังสื่อการเรียนรู้ พร้อมแบบเรียนรายวิชาต่างๆ ให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ตลอดเวลา ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน สามารถพัฒนาทักษะการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง Line Official ของหน่วยงาน สนับสนุนข้อมูลข่าวสาร เสมือนพี่เลี้ยงที่คอยตอบข้อสงสัย อำนวยความสะดวกนักศึกษาและผู้ที่สนใจ ให้ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แก้ปัญหา และติดต่อประสานงานหน่วยงานได้ทันที Smart Owner เชียงใหม่ ระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล ช่วยให้นักศึกษาสามารถติดตามการลงทะเบียนเรียน ตารางสอบ รวมถึงข้อมูลผลการเรียน โดยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ด้วยตน CMI Student Plus เว็บไซต์ที่ให้บริการข้อมูลด้านการศึกษา รวบรวมช่องทางการเรียนรู้ เอกสารที่เกี่ยวข้อง งานข้อสอบ ข้อมูลพื้นฐาน และข้อมูลสารสนเทศของหน่วยงาน ให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจได้เลือกรับบริการที่ตรงกับความต้องการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดเชียงใหม่ มุ่งเน้นที่จะพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างสมรรถนะในการเรียนรู้ โดยผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวั มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
เรียนเชิญท่านผอ.พิทยาท่าอินจันทร์ครับขอบคุณครับ
ที่ คณะทำงานเราได้พัฒนามานะครับ สรุปนะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าในเฟรมนี้เฟรมเดียวนะครับเราจะมีเครื่องมือที่สำคัญประกอบด้วยกันทั้งหมดอยู่4ส่วนนะครับมี4ส่วนแล้วใน4ส่วนเนี่ยเราก็แบ่งซอยย่อยเป็นคณะทำงานย่อยๆนะครับ ส่วนแรกเนี่ยนะครับ ที่เรียกว่า Smart Oni เชียงใหม่เนี่ยนะครับอันเนี้ยส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่สำคัญเกี่ยวกับข้อมูลนักศึกษารายบุคคลนะครับข้อมูลนักศึกษารายบุคคลนักศึกษาอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ ผลการเรียนเกรดเฉลี่ยตารางสอบกพช นะครับตัวเองลงทะเบียนมาเท่าไหร่แล้วนะครับได้เกรดอะไรอยู่ในนี้หมดนะครับอยู่ในเรื่องของ Smart Oni เชียงใหม่แล้วก็เป็นการยกระดับความทันสมัยให้เกิดครับที่มาช่วยให้กับการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับวันนี้ก็เป็นบทสรุปทั้งหมดนะครับของ แอปพลิเคชันในเรื่องของดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับจากสกลจังหวัดเชียงใหม่
ก็สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายจริงนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับกลุ่มงานนิเทศและก็ หน่วยงานของเรา เพื่อให้หน่วยงานของเราพัฒนานะครับคิดว่ามีอะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาพัฒนาพวกเราต่อนะครับแล้วก็ ให้ท่านเดินทางกลับที่พักโดยสวัสดิภาพ ขอปิดการประชุมชี้แจงขอบคุณครับ
นะครับแล้วมีโอกาสพบกันใหม่อีกครั้งนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม ครับ